สวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้าบ้านสวนนะครับ นานแล้วนะไม่ได้เจอกัน สวัสดียามเช้าทุกท่าน ที่เพิ่งเปิดเข้ามารับชมนะครับ ดูกันก่อนนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเป็นความรู้ แล้วก็เป็นประสบการณ์จากของผม ที่ท่านจะได้รับฟังนะครับแล้วก็ได้รับชมในคลิปนี้เนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน ผมก็ไม่ค่อยจะอ้อมค้อมนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนมาเลี้ยงง่าย นะครับ ท่านผู้ชมการเลี้ยงไส้เดือนมาเลี้ยงง่ายนะครับการตลาดมันยาก มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นะครับ ตลาดก็ง่ายในยุคของท่านทุกวันนี้นะครับสื่อออนไลน์เยอะแยะ นะครับใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์นะครับ Facebook Twitter Line นะครับ Instagram นะครับทุกอย่าง ถ้าท่านใช้เครื่องมือเป็นนะครับ ตลาดท่านก็ง่ายนะครับติดจรวดเลย นะครับ สิ่งหนึ่งคือยากก็คือนิสัยนะครับท่านผู้ชม นิสัยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ นิสัยการขยันโพสต์นะครับ แม่ค้าออนไลน์ดูนะแม่ค้าออนไลน์นะครับ ให้สังเกตดูนะครับแม่ค้าออนไลน์เขาขยันโพสต์ขนาดไหนนะเขาถึงได้เงิน มีเงินนะครับ ของเขาถึงได้ขายดี การเลี้ยงไส้เดือนเหมือนกันนะครับการทำตลาดเหมือนกันผมกำลังจะพูดเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชม นะครับผมพูดเปรียบเทียบว่า เมื่อคุณเลี้ยงไส้เดือนแล้วเนี่ยนะครับเมื่อคุณมีมูลไส้เดือนของคุณแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องขยันโพสต์นะครับ ขยันโพสต์ขยันสร้างตัวตนนะครับ Facebook Page นะครับ จริงๆเทคนิคผมเนี่ยวันนี้ผมจะพูดเลยนะเรื่องเทคนิคของการขายของผมนะครับ เกี่ยวกับ ฟาร์มไส้เดือนนะครับ บ้านค่ายระยอง สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ฟาร์มผมอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่าย นะฮะท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับฟาร์มเล็กๆไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะครับ ก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปี 2555 นะครับ เรียนรู้เองนะครับทุกอย่างนะครับเรียนรู้เอง ทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนนะครับ กว่าจะถึงวันนี้ก็ ระยะเวลามันก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ท่านผู้ชม เรากลับมานะครับพูดถึงนะครับ การสร้างเพจนะครับการสร้างเพจ นะครับท่านผู้ชมนะครับพูดถึงการขายของผมเนาะ ผมจะมีอยู่6เพจนะครับ4เฟซนะครับ ทำไมถึงเยอะนะครับทำไมถึงเยอะ การสร้างเพจนะครับผมไม่ได้ยิงแอดนะการสร้างเพจเนี่ยมันช่วยให้ลูกค้าเราเนี่ยแต่ละกลุ่มเป้าหมาย มันเจอเราได้มากที่สุดคุณสังเกตดูจ้ะ เขายิงแอดเนี่ยสังเกตไหมว่า เหมือนเซรั่มอะทุกวันเนี้ยอะตอนนี้กำลังแข่งขันกันรุนแรงเลยเรื่องเซรั่มนะ เซรั่มเนี่ย10แถม10 5แถม1นะครับ3ลดเหลือ99นะครับจาก 2,000 กว่า นะครับ แต่ละเพจเขาเนี่ย มีถึง 6-7 เพจนะครับ ของแม่ค้าออนไลน์แต่ละคนนะฮะ ที่เขาขยันลงยิง ad นะครับเวลาคุณเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วไปกดถูกใจเขานะไอเพจตรงนี้มันจะเด้งสังเกตไหม นะครับนั่นแหละคือการทำการตลาดของเขานะครับมันไม่เปรียบมันไม่ต่างจากของเราเลยนะครับ ผมก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมผมก็เช่นกัน แต่ผมไม่ได้ยิง ad นะ เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนการตลาดของผมนะครับ ผมอาศัยลงในกลุ่มของ Facebook นะครับ ขยันลงเพจนะครับ ขยันลงเพจสร้างเพจ ให้มีคุณภาพนะครับแล้วขยันลงเพจบ่อยๆนะครับ เดือนละ2 ครั้งทุกเพจเลยนะครับ หมุนเวียนสลับกันไปนะครับแชร์ลงในกลุ่มหมุนเวียนสลับกันไปให้ลูกค้าเขาได้เห็นเราอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือการตั้งราคานะครับสินค้า ของ สินค้าของเรามูลไส้เดือนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับ มันไม่มีราคากลางนะครับราคากลางอย่าไปถามหานะครับผมพูดย้ำเสมอว่าราคากลางอย่าไปถามหา นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาเดินเที่ยวเนาะ นะครับราคากลางอย่าไปถามหาวันนี้เรามาฟังกันนะครับเรามาฟังกันก่อน นะครับถูกผิดยังไงต้องขออภัยนะครับ เป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับของใครของมันนะครับไม่มีถูกผิดของแต่ละคน นะครับ ก็มาฟังเรื่องการตลาดของผมนะ ว่าทำไมถึงทุกวันนี้ยอดออเดอร์ มันถึงพุ่งแบบ พุ่งกระจายอ่ะนะครับ จนต้องสร้างเครือข่ายนะครับจนต้องรับลูกฟาร์มเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงแบบเดียวๆนะครับเลี้ยงแบบกะละมังธรรมดาธรรมดานะครับเหมือนคนอื่นเขา จากเมื่อก่อนผมจะมาถึงขนาดนี้ผมก็เล็กมาก่อนเหมือนคนอื่นนะเลี้ยงจาก 2-3 กะละมังเหมือนกัน นะครับ อย่าไปท้อนะครับอย่าไปสนใจคำว่าเขาขายถูกขายแพงนะครับก่อนที่เขาจะขายถูกในราคา5 บาท 6 บาทนะครับ เขาก็ขายราคาคุณมาก่อนนะครับก็คือการสร้างจากเล็กๆ35 25นะครับในราคานั้นนะครับ พอลูกค้าเขาเข้ามานะครับในปริมาณการซื้อมันเพิ่มขึ้น นะครับ อัตราราคามันต้องลดลงตามสัดส่วน ของสินค้าที่เขาต้องสั่งจองนะครับ อย่างผมขายเนี่ย ตันไม่ถึงหมื่นอ่ะนะครับตันนึงไม่ถึงหมื่นหรอกนะครับ จากเมื่อก่อนหมื่นกว่านะครับด้วยสภาพเศรษฐกิจ ในยุคปัจจุบัน เราต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพความเป็นจริงของในยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่จะดันทุลังนะครับ เคยตั้งขาย 15,000 ก็ 15,000 อยู่อย่างนั้นนะครับถ้าคุณขายได้ก็ดีไปนะครับ แต่ต้องดูด้วยว่า ความถี่ที่มันจะออกเนี่ยนะครับสินค้าของคุณที่มันจะออกเดือนหนึ่งมันออกกี่รอบ นะครับ แล้วไส้เดือนมันกินทุกวันนะครับกินตลอดนะครับพอมันเป็นมูลปุ๊บคุณขายไม่ออกคุณต้องสต็อกนะครับคุณก็ต้องเก็บมูลของคุณไปสต็อกนะครับ แล้วคุณก็ต้องซื้อขี้วัวเนี่ยคุณก็ต้องซื้อขี้วัวมาเพื่อจะมาเลี้ยงมันแล้วตัวก็จะขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ กลายเป็นว่า เป็นภาระ มีต้นทุน นะครับ หลายคนเจอปัญหาแบบนี้นะ คือขายไม่ได้ขายไม่เป็นนะครับขายไม่ได้ขายไม่เป็น ก็เลี้ยง แล้วไม่ประสบผลสำเร็จก็ไปโทษว่าตลาดไม่ดี แต่เปล่านะ นิสัยของคนนะครับผมถึงบอกตั้งแต่ตอนต้นว่านิสัยของคนเนี่ย ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยนะครับ คือคุณต้องขยันโพสต์นะครับคุณต้องขยันสร้างตัวตนคุณต้องขยันลงเพจ นะครับ พูดอยู่เสมอๆว่า ใน Facebook นะครับ ไม่ใช่กินเที่ยวกับลูกผัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่โชว์สวยโชว์หล่อกันอย่างเดียวนะครับ สินค้าของคุณ อย่าเอาไปลงขายในกลุ่มมากนะครับ เพราะในกลุ่มเนี่ย มันมีแต่พ่อค้าแม่ค้านะครับ 90% 10% คือลูกค้า คุณแชร์ลงกลุ่มได้นะครับ คุณแชร์ลงกลุ่มได้ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าตามคุณมาถึงบ้านได้ นั่นคือหน้าเฟซของคุณได้นะครับ มันมีวิธีนะครับหลากหลายนะครับที่จะให้ลูกค้า ตามกลับมาบ้านคุณได้นะครับ สร้างแรงจูงใจครับ ท่านผู้ชมนะครับสร้างแรงจูงใจ ทำยังไงล่ะ สร้างแรงจูงใจให้ลูกค้า กลับมาหาเราถึงบ้านได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้ลูกค้าเอง นั่นคือเทคนิคแล้วครับหลักของผมนะ ผมจะสร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้าก่อนนะครับ การคุยหลังบ้านการคุยหลังไมค์นะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับท่านผู้ชมนะครับการคุยหลังบ้านการคุยหลังไมค์ไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เมื่อหลังจากการขายแล้วนะครับให้ติดตามผล นะท่านผู้ชม ผมพูดเสมอนะ หลังจากการขายแล้วนะครับไม่ใช่คุณทิ้งเลยนะครับ ลูกค้าซื้อคุณ10 กิโลส่งต่างจังหวัดใช่ไหมครับ คุณต้องมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งนะครับให้กับลูกค้า ว่าเจ้าเนี้ยซื้อไป ลงวันที่ด้วยวันที่เท่าไหร่ นะครับ หลังจากนั้น7 วันนะครับคุณกลับมาไล่บัญชีดูแล้วคุณก็กลับไปถามลูกค้าว่าสินค้าของคุณเป็นยังไงนะครับ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรเราต้องปรับปรุง สิ่งที่ผมทำอยู่เสมอๆก็คือแบบนี้นะนั่นคือเทคนิคการขายของผมผมไม่ได้ขายแล้วขายเลยแล้วทิ้งเลยนะ ผมจะย้อนกลับไปถามลูกค้าด้วย ทุกครั้งว่าสินค้าล็อตนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างพี่ใช้แล้วเป็นยังไงเขียวดีไหม มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า การตอบรับ feedback กลับจากลูกค้าเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้าเก่ากลับมานะครับ มันไม่ใช่ว่าได้ขาจรอยู่เรื่อยๆขาจรอยู่เรื่อยๆนะครับท่านก็โพสต์ขายได้แต่ขาจรขาจรไม่ใช่นะครับ ถ้าสินค้าของคุณ สร้างขาประจำไม่ได้นะครับ คุณต้องคิดพิจารณาตัวเองใหม่ ถ้าตราบใดสินค้าของคุณ ดึงขาจรได้ ดึงขาประจำกลับมาได้นะครับ คุณจะ happy กับสินค้าของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาพูดเทคนิคการขายของผมนะฮะ ทุกครั้งเลยนะครับที่ผมส่งนะครับส่งให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนเงาะสวนมังคุด เขตจันทร์ตราดระยองชลบุรีนะครับ ผมจะถามกับเจ้าของสวนเสมอว่า สิ่งที่ใส่ลงไปเนี่ย มันโอเคไหม มันดีไหม นะครับ ถามเจ้าของสวนตลอดนะครับว่าล็อตนี้นะครับ เฮีย เอาปุ๋ยผมไปใช้แล้วเป็นไงมั่งเอาไปร่วมกับเคมีแล้วเป็นไงมั่ง นะครับ เราต้องแนะนำให้กับลูกค้าได้นะครับว่าวิธีการใส่กับการใช้มันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่แต่โพสต์ขายลอยๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับต้องคุยหลังบ้านกับลูกค้าด้วย นะฮะไม่อย่างนั้นนะ ลูกค้าคุณนะ จะไม่เข้าใจในตัวสินค้าของคุณ เพราะว่าเขาจะซื้อ จากความเชื่อและการบอกเล่าเท่านั้น นะครับ เขาอาจจะไปฟังคนอื่นมาว่าโอ้มูลไส้เดือนใช้แล้วดีนะ มันไม่ได้เกิดจาก การใช้เอง แล้วซึมซับนะครับ ถ้าเขาเกิดจากการใช้เองแล้วซึมซับแล้วเราให้ข้อมูลเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ความเชื่อมั่นในการใช้นะครับ มันจะเกิดการต่อเนื่อง ท่านผู้ชม การเกิดปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ทันให้กับลูกค้านะครับ ความเชื่อมั่นเชื่อใจ ที่ลูกค้านะครับเขาจะกลับมาซื้อซ้ำกับเราเนี่ย มันจะมี เพิ่มมากขึ้นและการไว้ใจจะมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่ทันนะผมบอกเลยนะเพราะผมไม่ทัน เพราะสิ่งหนึ่งเลยที่ผมบอกว่า มูลไส้เดือนของผมนะครับ1เติมไตรโคเดอร์มานะฮะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการป้องกันเชื้อราโรคเน่าโคนเน่า นะครับ2ผมใช้ เชื้อบิวเรียเมทาไลเซียมนะครับ เพื่อ นะครับกำจัดหนอนปรสิต กำจัดศัตรูนะครับ ทำให้มูลไส้เดือนของเราเนี่ย นะครับ ปราศจากสิ่งเจือปนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้ว3สิ่งสำคัญเลยนะครับ ตัวน้ำหมัก จริงๆผมไม่อยากจะบอกนะผมบอกเลยนะครับแต่ตัวน้ำหมักเนี่ยคุณสามารถใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับใช้แบบอัตรา อย่างคุณจะให้ความชื้นบ่อนี้ใช่ไหม คุณจะให้ความชื้นในกระมังไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปลดน้ำเปล่านะครับ สิ่งที่ทำให้ตัวน้องเดือนขยายพันธุ์ได้เร็วจากประสบการณ์ของผมนะ ขยายพันธุ์ได้เร็ว โตเร็ว อ้วนสมบูรณ์กินปุ๋ยเก่ง น้ำหมักปลาครับ ขออนุญาตนะท่านภาพ นี่ โอ่งนี้คือเคล็ดลับผมเลยนะครับโอ่งนี้คือเคล็ดลับผมนะครับน้ำหมักปลานะครับผมหมักมา2 ปีแล้วนะครับโอ่งนี้คือ2 ปีนะครับ ผมจะขยายด้วยน้ำมะพร้าวสดนะครับท่านผู้ชม ผมบอกก่อนเลยนะผมขยายด้วยน้ำมะพร้าวสด ใครทำไม่เป็นก็ไปดูใน YouTube ครับ มีสอนเยอะแยะนะครับ ผมใช้ปลาทะเลหรือใช้ปลาน้ำจืดก็ได้นะครับแต่ ผมใช้ปลาทะเลนะครับ ผมบอกเลยผมใช้ปลาทะเลตัวนี้ ผมจะใช้ ปลา5 กิโลนะครับกากน้ำตาล2 กิโล นะครับ แล้วหมักปลากับกากน้ำตาลไปก่อน2 เดือน นะครับ คนคลุกเคล้าปลากับกากน้ำตาลไปก่อน2 เดือนนะครับแล้วก็ปิดปากถุงไว้แบบนี้นะครับปิดปากไว้เลย2 เดือนไม่ต้องเติมน้ำนะคุณเติมถ้าคุณเติมน้ำเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเน่ากลิ่นเน่ามันจะออกมันจะเหม็น แต่ถ้าคุณ หมักปลากับกากน้ำตาลกลิ่นเน่าจะไม่มีนะครับ มันจะไม่เหม็น เสร็จแล้วนะครับวิธีผม เดือนที่10นะครับ ผมจะหมักไว้เงี้ย8 เดือนนะครับ พอเดือนที่10นะครับ หมักไว้นี่2 เดือนใช่ไหมครับ พอเดือนที่3นะครับเดือนที่3นะครับ ผมจะเติม น้ำมะพร้าวสด น้ำมะพร้าวสดหาได้จากไหน ตลาดนะครับตลาดสด เป็นร้านแม่ค้าที่เขาปั่นน้ำมะพร้าวที่เขาปั่นมะพร้าวเอากากมะพร้าวขายคั้นนะครับเขาจะทิ้งน้ำ นั่นแหละครับเราไปขอเขา ใส่แกลลอนมาเลย นะครับผมก็ได้จากตรงนั้นนะครับ พอเดือนที่3เนี่ยเราก็เติมน้ำมะพร้าวนะครับเกือบเต็มเหลือช่องว่างไว้ฝ่ามือหนึ่งนะครับ หมักไปเลยครับหมักยาวไปเลย ให้ครบอายุ1 ปี มันจะได้ NPK จบเลยนะครับในสูตรนี้เป็นของสูตรของ ของอาจารย์อะไรอ่ะไม่ใช่อาทิตย์สพัฒน์ นะครับผมก็ลืมชื่อแล้วแต่นึกหน้าออก นะครับที่ปลูกผักต้นใหญ่ๆนะครับนั่นแหละผมใช้สูตรนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ ตัวน้องเดือนเนี่ยขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับการกินปุ๋ยได้เร็ว ผมบอกเลยนะเร็วมากเร็วจริงๆเราไม่ได้คิดไปเองนะครับ ยิ่งบูเวิร์มว่าขยายเร็วแล้วนะไปเจอตัวน้ำหมักเนี่ยผมลองแล้วนะครับ พรึบแป๊บเดียวแตกพรึบเลยแดงเถือกเลยนะครับบูเวิร์มนะครับแดงเถือกเต็มเลยนะครับ AF เนี่ยอ้วนกลมเปี้ยนะครับตัวตึงกลมมากตัวใหญ่นะครับสมบูรณ์แล้วเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ เวลาก็ถ่ายมูลแล้วนะครับมูลก็จะขึ้นเม็ดสวยนะครับสวยจริงๆนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อผมนะ คุณไปทำดูก่อน นะครับคุณไม่ต้องเชื่อผมหรอก นะครับ สิ่งที่ผมพูดแล้วผมเล่านะเกิดจากประสบการณ์ของผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เชื่อส่วนหนึ่งนะครับเชื่อก็ส่วนหนึ่ง ปฏิบัติจริงก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับนิสัยผมพูดอยู่เสมอว่าอยู่ที่นิสัยของแต่ละคนว่า ทำจริงไหมนะครับ หรือว่าไม่ทำ นะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับผมก็ ใกล้จบแล้วล่ะอีกหน่อยเดียวนะครับก็กลับมาย้ำเสมอว่าการตลาดมันไม่ยากนะครับการเลี้ยงมันก็ง่าย สิ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เลี้ยงไส้เดือนอยู่แล้วเนี่ย หรือกำลังจะเลี้ยงไส้เดือนอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปท้อนะอย่าไปท้อนะครับ อย่าไปท้อเรื่องการตลาด ไปได้เยอะไปได้ไกลนะครับ ใครจะมองว่า อะไรนะ มูลไส้เดือนมันราคาถูกมันจะขายได้ยังไง ไม่ใช่เหตุผลนะ เหตุผลเลยคือนิสัย ความขยันของเรา นะครับถ้าเราขยันเราก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่ขยัน เราก็ไม่ได้ เนี่ยน้องกินเป็นมูลแล้วนะครับเนี่ย เหลืองๆเนี่ย นี่น้องกินแล้วนะ โอ้ยังไงต้องขอ ปิดก่อนนะครับ มีเสียงแทรกมาเดี๋ยว ติดเหลืองติดเหลืองได้ติดเหลืองนะครับสวัสดีครับ